พี่เขาเป็นหัวหน้าตึกของภาค
ไปเฝ้าพี่น้องครับ ดังนั้นภารกิจนะเราก็บอกนักข่าวว่าหนึ่งคุณตามเราเลย หรือสองบอกว่าเรามาที่แห่งนี้ นะครับ เราตั้งใจว่า เพื่อ แสดงความบริสุทธิ์ใจว่า ไม่มีเจ้าที่กระทรวงพลังงานเหลืออยู่ที่นี่อีกแล้วนะครับพี่น้อง ประการต่อไปนะครับ
ก็ทำงานบริษัทของผลิตไฟฟ้านะคะ
แล้ววันนี้ที่มีผู้ชุมนุมเดินทางมานะที่นี้นี่ขอทราบความรู้สึกนิดนึง
ก็โอเคนะคะ ก็เห็นได้จากเนี่ยน้องๆก็มาต้อนรับ ชาวคณะกันเยอะๆค่ะ
ก็รู้สึกว่าดีใจอะค่ะที่เห็นประชาชนชาวไทยร่วมมือกันขนาดนี้ของเราอยู่ที่ บริษัทอะค่ะก็ รู้สึกว่าอยากจะให้ประเทศชาติเราเนี่ยมีการปฏิรูปที่ดีขึ้นนะคะอยากจะให้เห็นประเทศชาติเรามีแต่ สิ่งที่ โปร่งใสค่ะไม่มีการทุจริตคอร์รัปชันค่ะ
ขอขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ มาวันนี้มาถึงตึกเอ็กโครู้สึกมีความรู้สึกยินดีมากเลยครับสวัสดีพี่น้องทุกคนครับสวัสดีนะครับเหมือนกับเป็นพวกเดียวกันเลยครับ
คิดครับ
ครับผม
เดี๋ยวขอเชิญพนักงานเนี่ยทานข้าวด้วยกันนะครับ
ไม่ถ้ามีใครปราศัยได้ขึ้นมาปราศัยด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับมวลมหาประชาชนทุกท่านครับ
ครับเสียงดังเลยครับ
พูดในฐานะประชาชนนะครับไม่ได้พูดในฐานะพนักงานนะครับ แยกแยะก่อนตอนนี้ไม่ใช่
ครับโอเคครับ
คือการที่ทำอะไรแบบนี้ครับแล้วมันไม่ได้มีความรุนแรงเนี่ยผมว่าก็เป็นสิ่งที่พวกเราสนับสนุน นะครับก็คือถ้าทำเพื่อชาติก็ช่วยๆกันครับขอบคุณครับ
ครับอันนี้ขอบคุณตบมือให้กับ คุณพี่หล่อๆพนักงานเอ็กโก้และสวยๆทุกคนเลยครับพี่น้องครับตบมือกันนะครับ